สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับ grammatikk หรือว่าในส่วนของไวยากรณ์นะคะ คลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาเรียนรู้หรือว่าสรุปเนื้อหาคร่าวๆเกี่ยวกับ verb นะคะ verb ก็คือคำกริยาค่ะ ก็คำกริยาในภาษา norsk ในภาษานอร์เวย์แปลว่าอะไร หลายๆคนน่าจะรู้แล้วแต่เรามาทบทวนอีกครั้งนะคะคำกริยาก็คือคำที่แสดงถึงการกระทำของคนของสิ่งที่เราพูดถึงนะคะ หรือคำกริยาก็คือสิ่งที่อธิบายการเกิดขึ้นนะคะ การเกิดขึ้นของบางเรื่องราวของเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่าง แล้วก็คำกริยาของภาษานอร์เวย์เนี่ยก็จะผันหรือว่าจะบ่งบอกตามกาลเวลานะคะ ตามเวลา อันเนี้ยค่อนข้างที่จะยากเดี๋ยวเราก็จะคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ หรือบางทีถ้ามันคิดไม่ออกก็คำกริยาก็คือพฤติกรรมต่างๆที่เราแสดงออกมานั่นแหละค่ะ verb คำกริยาเวลาที่เราเขียนตัวย่อของเขาก็จะเป็นตัว V แล้วก็จุดนะคะ หรือว่าตัว V เฉยๆ แล้วแต่นะคะ เพราะว่าบางทีถ้าไปโรงเรียนมาใหม่ๆเนี่ยครูเขียนอะไรก็ไม่รู้ พูด verb แต่เขียนตัว V เฉยๆนะคะ ถ้าเป็น V เฉยๆก็คือให้รู้ว่ามันย่อมาจากคำว่า verb หรือว่าคำกริยาค่ะ verb หรือว่าคำกริยาในภาษา norsk เนี่ยมันยากเพราะยากสำหรับทุกคนนะคะ ยากเพราะว่าเขาก็จะแบ่งตามกาลเวลาแบ่งตามเวลานะ พูดคำนี้แปลว่ามันเพิ่งเกิดตอนนี้ ใช้คำนี้แปลว่ามันเกิดแล้ว หรือว่ามันเกิดสมบูรณ์แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตามที่ได้ศึกษามานะคะ verb เนี่ยสามารถแบ่งเป็นฟอร์มย่อยๆ หรือว่ารูปแบบย่อยๆเนี่ยได้ 10 กว่าฟอร์มเลยนะคะ แต่ก็เหมือนอย่างว่านะคะสำหรับคนที่เพิ่งมาใหม่ เราเพิ่งเรียนช่องครูเนี่ยให้เป็นช่องที่เบสิกพื้นฐานละกันนะคะ เราก็จะมาเน้น 4 ฟอร์มใหญ่ๆนะคะสำหรับคนที่เริ่มต้นก็เรามารู้จัก verb คำกริยาใน 4 ฟอร์มหรือ 4 รูปแบบที่สำคัญที่เราจะใช้ทำมาหากินได้หรือว่าสื่อสารได้ในช่วงเวลาที่เราเริ่มต้นดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ครูก็จะสรุปเนื้อหาในของ 4 ฟอร์ม 4 รูปแบบนั้นที่สำคัญที่เราจะนำไปใช้ในการที่เราเริ่มมาอยู่นอร์เวย์ปีแรกๆ แล้วก็เริ่มเรียนนะคะ ส่วนอื่นๆ เดี๋ยวเราก็ค่อยขยับไปตามเวลาที่เราไปอยู่เรียนรู้เพิ่มเติมเองได้ค่ะ ดูฟอร์มแรกนะคะ แบบแรกเขาเรียกว่า infinitiv นะคะ infinitiv ก็คือคำกริยา ครูใช้คำที่เป็นคำกริยาที่ เริ่มต้นด้วยคำว่าการแล้วกันนะคะ ซึ่ง อันนี้เขาก็ยังไม่ผันนะคะ เป็นคำกริยามาตรฐานนะคะ ก็ เวลาครูจะใช้ครูจะใช้คำว่าการ อย่างเช่นการกินการเดินการนอนพวกนี้นะคะ ครูจะใช้คำนี้มากกว่า เพื่อที่จะอธิบายได้ชัดเจนขึ้นนะคะ บางทีเนาะแล้วแต่ ครูคนอื่นอาจจะใช้คำอื่นนะคะ แต่สำหรับครูครูใช้คำว่าการละกัน ซึ่ง infinitiv เนี่ย คำกริยาทุกๆคำที่อยู่ในช่อง infinitiv เขาก็จะขึ้นต้นด้วยคำว่า o นะคะ o นะ อันนี้จำไว้ก่อนนะคะ ส่วนในช่อง ที่ 2 ก็คือ Presens Presens ก็คือแปลว่ามันกำลังเกิดขึ้น เป็นสิ่งที่ คนคนนั้นเหตุการณ์นั้นกำลังทำกำลังเกิดขึ้น ซึ่งส่วนมากนะคะ Presens เนี่ยก็จะเติมลงท้ายด้วย ar ar แปลว่ากำลังเกิดขึ้นในคำกริยา ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเติม ing นะคะ ing ing แปลว่ากำลังทำกำลังเกิดขึ้น แต่ภาษานอร์สเขาจะเติม ar ค่ะ ชนิดที่ 3 ของคำกริยาก็คือ preteritum นะคะ preteritum ก็คือเป็นคำที่เกิดขึ้นแล้วเป็นอดีตนะคะ ส่วนมากถ้าเป็นปกติก็จะ ลงท้ายด้วย te นะคะ te อันนี้ มันก็จะมีผันอยู่หลายแบบเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะ ส่วนมากก็จะเติมท้ายด้วย te อย่างเงี้ยเขาก็จะแปลว่าเกิดขึ้นแล้วเป็นอดีตไปแล้วนะ แล้วก็ส่วนที่ 4 นะคะ Presens Perfektum Presens Perfektum หรือบางทีครูหรือว่าคนอื่นๆเขาอาจจะเรียกว่า perfectum ได้แบบสั้นๆ ก็ให้เข้าใจว่าเป็น Presens Perfektum นะคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเรียนนะ คำกริยาเหล่านี้ก็จะมีคำที่เติมหรือว่าขึ้นต้นด้วยคำว่า har นะคะ har har แล้วก็เติมด้วยคำกริยานะคะ ในส่วนที่4เนี่ยก็จะบอกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อย บ่อยครั้งเกิดประจำ หรือเพิ่งเกิดเมื่อกี้ เกิดเสร็จแล้วเกิดเมื่อกี้ เกิดขึ้นแล้วได้เกิดขึ้นแล้วนะคะเขาก็จะใช้ perfectum อันนี้คือเป็นส่วนที่4ส่วนที่เราควรจะเรียนรู้ในภาษาเบื้องต้นนะคะ ก็ ถ้าเรียนในส่วนนี้ได้ก็สื่อสารได้ทำมาหากินได้นิดนึงค่ะ จะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ อันนี้ไม่สามารถที่จะเขียนให้ได้หมดนะคะ ก็เลยเขียนเป็นแบบขีดขีดแบบนี้นะคะ ในช่องนี้เป็นช่องที่ 1 ก็คือ infinitiv นะคะครูเขียนเลขกำกับให้อยู่นะ ตรงช่องนี้นะคะ แดดที่ 2 ก็คือเป็นช่องที่ 2 present แปลว่ากำลังเกิดขึ้นนะคะ เป็นปัจจุบัน ล็อกที่ 3 ก็จะเป็นอดีต preteritum นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกิดขึ้นแล้ว มันเกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็แดดที่ 4 har lest หรือว่า har จุดจุดจุดก็เป็นช่องที่ 4 ก็คือ perfektum นะคะ อันเนี้ยเรียนแค่นี้ก็ทำมาหากินได้แล้วนะคะ ก็สื่อสารได้แล้วไม่ต้องซีเรียสมากนะคะสำหรับคนที่อยากรู้ลึกต่อไปก็คือจะต้องศึกษาพวกนี้ให้แม่นก่อนแล้วก็ค่อยไปเรียนเพิ่มเติมนะคะ เอาแค่นี้ก่อนทำไมถึงเขียนแบบนี้นะคะ เขียนแบบนี้เพราะว่าที่โรงเรียนนะคะ เวลาครูเขาเขียนอธิบายว่าคำกริยาผันคำอย่างเงี้ยเขาก็จะขีดแบบนี้แหละค่ะ อันนี้แปลว่านะคะ อันนี้ให้เข้าใจแบบอัตโนมัติเลยนะคะว่า บางทีเขาก็ไม่เขียนคำว่า o lese นะ บางทีเขาก็ตัด o ออก ถ้าเห็นคำว่า lese อันนี้แปลว่าการอ่าน ก็ถ้าเขาไม่เติมอะไรข้างหลังเนี่ย แล้วก็อธิบายว่าคำกริยา แปลว่าเขาไม่เขียน o ให้ละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าตรงข้างหน้ามันเป็น o เป็นช่อง infinitiv นะคะ ทุกครั้งจะต้องขึ้นต้นด้วย o เสมอ แต่ครูบางคนก็จะเขียนว่า lese เฉยๆ ไม่มี o นะคำนี้คำว่า å lese นะคะ å lese infinitiv ต้องมีคำว่า o เนาะ å lese ก็คือการอ่าน การอ่านเสียงจะเริ่มหายนิดๆ ถ้าเป็นในกรณีที่เป็น Presens ก็คือกำลังเกิดขึ้นเราก็จะบอกว่า leser นะคะ leser เติม r ลงไปเพราะว่ามี a อยู่ข้างหลังแล้ว leser นะคะ แปลว่ากำลังอ่านหนังสือ มาล็อกที่ 3 ช่องที่ 3 leste นะคะ leste แปลว่าอ่านหนังสือแล้ว อาจจะอ่านเมื่อวาน อาจจะอ่านเมื่อเช้านี้ ตอนนี้ตอนเย็นอ่านเสร็จแล้ว อ่านไปแล้วนะคะ ช่องที่ 4 har lest นะคะ Presens Perfektum นะคะ har lest แปลว่า อ๋อ ฉันอ่านเสร็จแล้ว ฉันทำเสร็จแล้ว ฉันได้อ่านแล้วนะคะ har lest ทำเสร็จแล้วนะ ได้อ่านเสร็จแล้ว อันนี้เป็นการผันแบบธรรมดานะคะ แล้วตัวที่ 2นะคะ ตัวหนังสือสีน้ำเงินนะคะ ตัวหนังสือสีน้ำเงินก็ยกตัวอย่างให้เหมือนกันนะคะ å gå infinitiv การเดินนะคะ går กำลังเดิน gikk แปลว่าเดินไปแล้ว เป็นอันนี้ตัวที่3 preteritum ก็คือเป็นอดีตนะคะ แล้วก็ได้เดินไปแล้ว ช่องที่ 4 ก็คือ har gått นะคะ har gått เห็นไหมคะตัวนี้เขาก็จะเปลี่ยนรูปไป ซึ่งตัวนี้แหละมันจะทำให้เรารู้สึกว่าท้อแท้ทำไมมันยากเย็นซะเหลือเกินนะคะ อันเนี้ยตัวอันนี้ที่แบบ เป็นผันแบบปกตินะคะของ verb เนี่ยเขาก็จะเรียกว่า svake หรือว่า svake verb นะคะ เดี๋ยวจะมีให้ต่อไปนะคะ ก็ดู ยกตัวอย่างให้ดูอยู่2คำนะคะ อันนี้ก็แบบปกติเนาะ ปกติที่มันจะ ผันแบบนี้นะคะ ผันแบบนี้ก็ ถ้าเป็นอดีตก็เติม te ลงข้างหลังนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือไม่ปกติก็คือมันเปลี่ยนไป มันเปลี่ยนรูปแบบของมันไปก็คือจาก gå เป็น gikk อันเนี้ย พวกนี้เขาก็จะเปลี่ยนรูปไป อันนี้ก็ค่อยๆเรียนค่อยๆศึกษานะคะ อันนี้ก็คือต้องท่องท่องอย่างเดียวเท่านั้นที่จะช่วยชีวิตเราได้ว่าเราจะใช้คำได้ถูกต้องไหม ก็ถ้าเป็นเทคนิคการท่องนะคะ ก็คงจะไม่มีนะคะ ก็น่าจะท่องคำศัพท์ที่เราเรียนที่โรงเรียนที่เราใช้ในชีวิตประจำวันก่อนละกัน ค่อยๆเรียนค่อยๆท่องไปนะคะ เมื่อกี้ดูคำสองคำคำว่า å lese กับ gå นะคะ ก็คือ สังเกตดูง่ายๆ มันจะมีคำอยู่สองคำชื่อคำนะคะ ก็คือ เป็น verb ช่องที่ 3 ก็คือช่องอดีตนะคะ ถ้าสมมติว่าข้างหลังคำศัพท์คำกริยาในช่องที่ 3 เนี่ยเปลี่ยนไปเขาเรียกว่า svake verb นะคะ svake verb คือมันเปลี่ยนตัวท้ายสุดของคำไป อย่างเช่นคำว่า å lese นะคะ ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นคำที่ svake verb อันนี้เราสามารถไปค้นหาได้ว่าเราควรจะไปท่องตรงไหน เราเขียนคำนี้ลงไปในอินเทอร์เน็ต แล้วก็กด enter หาได้เลยนะคะ เผื่อว่าใครอยากได้คำศัพท์ไปท่องเนาะ แล้วถ้าในช่องที่3 verb ในช่องอดีตนะคะ preteritum ในช่องที่ 3 เนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงไป แต่อาจจะเปลี่ยนสระ ไปก็ได้อย่างเงี้ย หรือว่าอย่างเช่นคำว่า gå gå å gå นะคะ ในช่องที่ 3 ก็เปลี่ยนเป็น gikk นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า sterke verb นะคะ sterke verb อันนี้เราสามารถไปค้นหาไปดาวน์โหลดในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ เขียนคำเหล่านี้ได้เลย แล้วก็เอาไปท่องนะคะ มีอยู่ 2 คำนะคะ svake verb แล้วก็ sterke verb ลองไปค้นดูนะคะ หรือดูอย่างนี้ไปก่อนก็ได้ค่ะ นอกจากคำกริยาธรรมดาแล้วมันก็จะมีคำกริยาอย่างอื่นด้วยนะคะ เช่น modal verb นะคะ modal verb ก็คือ คำที่ ใช้คำว่าอย่างเช่น kan แปลว่าสามารถ må จะต้องจำเป็น vil จะ skal จะนะจะทำคำเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่า modal verb คำเหล่านี้ก็จะแบ่งตามเวลาเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่าเขาใช้ แบบ ในระดับพื้นฐานเนี่ยใช้ยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ คำ modal verb เราก็จะแบ่งเป็นตามเวลาได้เหมือนกัน ดูช่องนี้นะคะ ก็จะเป็นช่องของ infinitiv ที่เป็นคำกริยาที่ขึ้นต้นด้วย o ส่วนช่องนี้ก็จะเป็น Presens ก็คือเป็นปัจจุบันนะคะกำลังเกิดขึ้น ช่องนี้เป็น preteritum ก็คือเป็นอดีตจะใช้คำเหล่านี้ ดูคำแรก å burde นะคะ แปลว่า ควรจะนะควรจะ อันนี้ถ้าใช้ infinitiv ก็เขียนแบบนี้ å burde แต่ถ้าเป็น Presens เราบอกว่า ควรจะ เธอควรจะ เราควรจะ ฉันควรจะ ณ ตอนนี้ เราก็จะใช้คำว่า bør นะคะ bør อันนี้จำอย่างเดียวนะคะ จำแล้วก็ฝึกเขียนนะ มันก็จะได้จำได้นะคะ ถ้าเป็นอดีตเราก็จะใช้คำว่า burde นะคะ burde ก็แค่ตัด o ออก ใช้คำเหมือนเดิมนะคะ อันนี้จำอย่างเดียวนะคะ ต่อไปคำนี้นะคะ å kunne å kunne สามารถ ถ้าเป็นคำที่เราใช้ค่อนข้างบ่อยนะคะ ที่ เวลาที่เราไปโรงเรียนใหม่ๆ ก็จะเป็นคำ Presens kan jeg kan ฉันสามารถ ฉันทำได้นะ jeg kan สามารถนะคะ ถ้าเป็นอดีตก็จะใช้คำว่า kunne kunne และคำอีกคำหนึ่ง å måtte å måtte ก็คือจำเป็นนะคะ อันนี้จำเป็น จำเป็นจะต้องทำเป็นคำสั่งหรือประมาณนี้จำเป็นนะคะ แต่สิ่งที่เราใช้บ่อยๆก็คือ Presens เราจะใช้คำว่า må นะคะ må ฉันจะต้องไปละ ฉันจะต้องไปเรียนละ ฉันจะต้องวิ่งตามรถบัสละ må อดีตเราใช้คำว่า måtte måtte อันนี้ ก็ท่องนะคะ ท่องอย่างเดียว แล้วก็มีอีก 3 คำนะคะ å skulle å skulle ก็คือจะนะคะ ในกรณีที่เราเห็นบ่อยๆที่โรงเรียนที่ในหนังสือก็คือ Presens ในช่องอดีตก็คือ skal skal นะคะ ออกเสียงว่า skal นะคะ ออกโซโซเฉยๆ ไม่ใช่สะนะคะ skal skal แปลว่าจะ ในช่องอดีตก็จะเป็น skulle skulle ต่อไปคำว่า å tore นะคะ å tore ก็คือ ส่วนมากเราจะเห็นในช่อง Presens ก็คือ tør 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 ก็คือ กล้าไหม กล้าที่จะทำไหม อย่างเงี้ย ประมาณกล้าหรือเปล่า อย่างเงี้ยค่ะ กล้า ความกล้านะคะ กล้าที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ไหม เกรงใจประมาณนี้ ไม่กล้าอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าเป็น preteritum ก็คือเป็น torde นะคะ torde แล้วก็คำสุดท้ายของ modal verb ก็คือ å ville å ville ส่วนมากเราก็จะใช้ คำว่า vil นะคะ ถ้ามาใหม่ๆในโรงเรียน jeg vil jeg vil gå på skolen หรือว่า jeg vil reise til Norge ฉันอยากเดินทาง ฉันจะเดินทางไปที่ประเทศนอร์เวย์อะไรอย่างเงี้ย jeg vil แปลว่า ฉัน จะนะ อันนี้จะ อันนี้มีความตั้งใจมากนะคะ ถ้าเป็นอดีตก็คือใช้คำว่า ville ville นะคะ อันนี้ก็เป็นยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆมานะคะว่า modal verb เนี่ยมีคำว่าอะไรบ้าง ก็ยกตัวอย่างให้ดูคำที่มีอยู่ใน modal verb ส่วนการใช้รายละเอียดต่างๆ ครูจะไม่ลงลึกนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปคร่าวๆเกี่ยวกับ verb ก็สรุปเนื้อหาส่วนรวมมาให้ดูเฉยๆนะคะ มีคำกริยาอีกส่วนหนึ่งนะคะที่เราจะต้องเรียนก็คือคำกริยาที่เป็นคล้ายคำสั่งออกคำสั่งนะคะเป็นคำสั้นๆ อันเนี้ยคำเหล่านี้ครูใช้คำว่าคำสั่งละกันนะคะ ก็คือ imperative นะคะ imperative ก็คือเป็นคำลักษณะคำสั่ง ก็เป็นง่ายๆนะคะ ก็คือเป็นคำ infinitiv ก็คือเป็นคำ กริยาอยู่ในช่อง infinitiv ที่ไม่ใช้ o นะคะ ที่ไม่ใช้คำว่า o เนาะ แต่เป็น infinitiv ที่ตัดตัว a ตัวสุดท้ายออก <laughs> ตัด a ตัวสุดท้ายออก เช่นคำว่า sitte นะคะ sitte แปลว่านั่งนะนั่งเห็นไหมคะ เป็นช่อง infinitiv แต่ไม่มีคำว่า o แต่ถ้าจะทำให้เป็น imperative คำสั่งก็คือตัดตัว a ออก เห็นไหมคะ ตัด a ออก ตัด a ออกก็เหลือ sitt นะคะ sitt แปลว่านั่ง นั่งลง นั่ง นั่ง เป็นคำสั่งนะคะ sitt ส่วนมาก imperative ก็จะใส่เครื่องหมายตกใจด้วย แปลว่าเป็นคำสั่ง เหมือนคำสั่ง เหมือนการออกคำสั่งนะคะ คำต่อไปก็ lese นะคะ lese เห็นไหมไม่เติมอะไรเลยนะคะ lese ก็ตัด a สุดท้ายออกก็จะเป็น las les les แล้วก็ใส่เครื่องหมายตกใจลงไป ก็จะเป็นคำสั่งว่าอ่าน อ่านหนังสืออ่านเลย อ่านเดี๋ยวนี้เลย อ่าน อ่าน ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของคำสั่งนะคะ ก็จะแค่นี้นะ เอาเป็นคร่าวๆให้ฟังละกันนะคะ ก็คือเป็น infinitiv แล้วก็ตัด a ออก ไม่มี o นำหน้าค่ะ คำกริยาชนิดต่อไปที่อยู่ในส่วนของคำกริยานะคะ ก็คือ passive นะคะ passive คือการบอกเล่า บอกเล่าที่ไม่เจาะจงว่าใครทำ ก็คือเล่าเฉยๆ พูดขึ้นมาลอยๆนะ พูดเข้าขึ้นมาลอยๆ แล้วก็ให้เข้าใจ แต่ไม่ได้บอกว่าใครทำ ใครเป็นคนกระทำ นี่คือ passive นะคะ การที่ทำให้มันเป็น passive เนี่ยมีอยู่ 2 กรณี กรณีแรกก็คือเติม bli เข้าไป bli แปลว่าเป็นกลายเป็นนะคะ แล้วก็บวกคำศัพท์ที่มาจากช่องของ perfektum participe นะคะ อันนี้ดูไปก่อนนะ <laughs> ดูไปก่อนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วในคลิปนี้ครูไม่ได้ลงตรงนี้นะคะ หรือในกรณีที่ 2 ที่จะทำให้เป็น passive ก็คือเป็น S passive นะคะ ก็คือมีเติม s ลงไป อันนี้เป็น2อย่างที่สามารถทำคำกริยาให้มันเป็น passive ได้นะคะ จำไว้ก่อนนะ ในกรณีที่ 1 เมื่อกี้นะคะ ก็อย่างเช่น Noen vasker bilen. Noen vasker bilen. ใครบางคนนะคะบางคนเนี่ย กำลัง ล้างรถยนต์อยู่ หรือว่ากำลังล้างรถอยู่ ถ้าเราจะแต่งประโยคเนี้ยให้มันเป็น passive ก็คือ Bilen blir vasket นะ Bilen blir vasket นะ เติม bli ลงไปนะคะ ก็รถยนต์เนี่ย ถูกทำความสะอาดและถูกล้างและประมาณนี้นะคะ แล้วก็ประโยคที่2ที่นำมาให้ดูนะคะ Han har solgt bilen. Han har solgt bilen.
เขาได้ขายรถยนต์ไปแล้ว เขาได้ขายรถยนต์ไปแล้ว ถ้าจะทำให้เป็น passive ก็คือ Bilen har blitt solgt. Bilen har blitt solgt. อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามันยากเกินไปก็ผ่านไปก่อน แต่อันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าเราสามารถจะทำประโยคธรรมดาเนี่ยให้มันเป็น passive ได้ยังไง อันนี้ในกรณีที่1นะคะ ในกรณีที่2ก็จะเป็น S passive นะคะ S passive ก็คือ รูปแบบของเขาก็คือจะเป็นคำกริยาในช่อง infinitiv แล้วก็บวกด้วย s นะคะ s ก็คือตัว s นี่แหละค่ะ อักษรตัว s ลงไปข้างหลังคำ infinitiv นะคะ แล้วก็ถ้าในกรณีที่เป็น preteritum นะคะ ในเป็นช่องของอดีต หรือว่ากับรูปของ perfektum นะ อันนี้น่าจะจำได้นะ เราก็จะใช้ร่วมกับคำว่า bli นะคะ bli เป็นกลายเป็นนะคะ อันนี้จำไว้ว่า S passive เนี่ยมันทำได้แบบนี้ในกรณีที่เราจะทำให้มันเป็น S passive นะคะ ยกตัวอย่างค่ะ Han leser aviser. Han leser aviser ก็คือเขากำลังอ่านหนังสือพิมพ์นะ ถ้าจะเปลี่ยนเป็น S passive ก็ avisa leses. Avisa leses ก็คือหนังสือเนี่ยถูกอ่านนะหนังสือพิมพ์ถูกอ่านนะคะ อันนี้คือการเป็นการอธิบายเฉยๆนะคะ เป็นอธิบาย หรือ Han leste avisa. Han leste avisa. เขาได้อ่านไปแล้ว อันนี้เป็นอดีตนะคะ เวลาที่เราจะเขียนประโยคนี้ให้เป็น S passive เราก็จะเขียนบอกว่า Avisa ble lest. Avisa ble lest ก็จะเขียนเป็นประโยคลักษณะนี้นะคะ อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆไปก่อนค่ะ แล้วก็ในกรณีสุดท้ายนะคะ ถ้าเราจะเป็นทำเป็น S passive แล้วก็ใช้กับ modal verb นะคะจำได้นะคะว่า modal verb เราจะใช้ลักษณะอย่างนี้นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆ ถ้ามันยากเกินไปก็ฟังไปเฉยๆ ดูไปก่อนเฉยๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Hun kysser ham.
Hun kysser ham แปลว่าหล่อนเนี่ยกำลังจูบเขาอยู่ หล่อนกำลังจูบเขาอยู่ ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็น S passive นะคะ เราก็จะบอกว่า han blir kysset av henne han blir kysset av henne แปลว่าเขาเนี่ยถูกจูบ จากหล่อนจากหล่อนจากเธอคนนี้ นะคะ อันนี้ก็คือการเขียนประโยคที่เป็น S passive นะคะ และประโยคสุดท้าย Mange leste boka Mange leste boka อันนี้ก็จะเป็น preteritum เป็นอดีตนะคะ leste ก็คืออ่านแล้วเนาะ จะเขียนประโยคนี้ให้เป็น S passive ก็จะเขียนได้แบบนี้ว่า Boka ble lest av mange Boka ble lest av mange ก็หนังสือนี่ถูกอ่าน จากหลายๆคน อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ ยกตัวอย่างให้ดู ก็หวังว่า เพื่อนๆคงจะไม่เครียดเกินไปนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วในคลิปนี้ก็อยากจะพยายามอัดเนื้อหาให้เยอะที่สุด แต่ว่าก็ช่องนี้ก็สำหรับพื้นฐานนะคะ ก็ไม่อยากจะอัดมาก แต่ว่าก็ เห็นใจคนที่ไปโรงเรียนแล้วไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร ก็เลยรวบรวมไว้ verb คำกริยาไว้คลิปนี้ก็ คิดว่าอัดไว้พอสมควรแล้วนะคะสำหรับเบื้องต้นนะสำหรับเริ่มต้นนะคะ ก็คิดว่าจะ น่าจะช่วยให้เพื่อนๆเข้าใจคำกริยาได้เพิ่มขึ้นนะคะ ส่วน ถ้าเพื่อนๆดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อนะคะ แล้วก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนที่เริ่มเรียนคำกริยา เพิ่งมาใหม่ ก็อย่าลืมส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ก็จะพยายามทำคลิปให้ค่อนข้างกระชับแล้วก็รัดกุมที่สุดแต่บางทีมันก็ ค่อนข้างเป็นไปได้ยาก เพราะว่าบางทีเราก็ต้อง เห็นใจเพื่อนคนที่มาใหม่ด้วยนะคะ เพราะว่าครูจะเน้นสำหรับคนที่เพิ่งมาใหม่ที่มาอยู่ใหม่ๆที่ ยังสื่อสารไม่ได้ยังถามใครไม่เป็น ยังไม่รู้ว่าจะไปยังไง มันแปลว่าอะไรมันยังไง อันนี้ก็คือความตั้งใจที่จะทำให้ คนที่เพิ่งเริ่มเรียนได้เข้าใจ เวลาที่ไปนั่งเรียนในห้องเรียนไปนั่งเรียนกับเพื่อนคนอื่นๆ แล้วก็จะได้ไม่รู้สึกว่าฉันเนี่ยไม่เท่าเพื่อนเลยนะ จริงๆแล้วเราเท่ากับคนอื่นนะคะ แต่ว่า ถ้าได้ดูแล้วเกิดความเข้าใจหรือมีข้อสงสัยมันช่วยได้ไหม ก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ให้ครูดูด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้ง ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนภาษานอร์สนะคะ สวัสดีค่ะ